สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูที่แม่อ้อยจะจัดไปทำบุญก็คือต้มข่าไก่นะคะ วันนี้แม่อ้อยใช้ทั้งสองไก่ค่ะ พอดีวัตถุดิบในตู้เย็นมีแบบนี้นะคะ ไก่บ้านแม่อ้อยใช้หนึ่งตัวค่ะ เป็นไก่สาวนะคะก็จะไม่เหนียวค่ะ แล้วก็เครื่องในนะคะ อีกห้าพวงนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นอกไก่ค่ะสามอกนะคะ ที่แม่อ้อยใช้ เพราะว่าจะนำไปทำบุญด้วยแล้วก็ต้มเผื่อคุณตาด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้จะประกอบไปด้วย ต้นข่าอ่อนนะคะ อันนี้แม่อ้อยไปถอนมาจากสวนคุณยายนะคะ แล้วก็นำมาปอกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็หัวข่าอ่อนๆค่ะ แล้วก็หอมแดง มะเขือเทศ พริกแดงจินดาค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด ตัวนี้จะเป็นผักชีนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผักชีฝรั่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นพริกแห้งทอดนะคะ ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นก็จะมีน้ำปลา น้ำส้มมะขาม น้ำมะนาว น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำปลา เกลือ ผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูพร้อมกันค่ะ และอีกตัวหนึ่งก็คือตัวกะทินะคะ วันนี้แม่อ้อยใช้หนึ่งกิโลค่ะ ก่อนที่เราจะทำนะคะแม่อ้อยจะนำไก่ไปต้มก่อนนะคะ เพื่อจะดับกลิ่นคาวเขานะคะนำไปต้มใส่กับพวกเครื่องสมุนไพรเนี่ยค่ะ ส่วนข่ากับตะไคร้แม่อ้อยต้มรอไว้แล้วนะคะ ก็จะเด็ดใบมะกรูดใส่ลงไปแบบนี้นะคะ พร้อมด้วยเกลือหนึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวนำไปต้มกันเลยนะคะ เพื่อจะดับคาวเขานะคะ เพราะว่าไก่เนี่ยเขาจะมีแบบเลือดนะคะ แบบฟองคาวๆเขาอะค่ะ ต้องนำไปลวกแบบนี้ก่อนนำไปต้มแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะน้ำที่แม่อ้อยต้มรอนะคะ ก็เดือดแล้วแม่อ้อยก็จะเทไก่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะรอหม้อเขาเดือดอีกรอบนึงนะคะ ไก่ของแม่อ้อยใช้ไก่สาวแล้วก็เป็นอกไก่ไก่จะไม่ค่อยเหนียวอะค่ะ ก็ต้มให้หม้อเดือดก็เป็นอันใช้ได้นะคะ และระหว่างรอนะคะ เราก็ไปจัดการกับเครื่องต้มข่ากันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาหั่นข่ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมยังไงเดี๋ยวแม่อ้อยจะลงไว้ท้ายคลิปนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ กดเข้าไปดูได้เลยค่ะนี่ก็จะมาดูส่วนของต้นข่านะคะ เราก็จะหั่นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะในส่วนของข่านะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรามาหั่นส่วนของตะไคร้ค่ะ ตะไคร้แม่อ้อยใส่ไปห้าหัวนะคะ ส่วนใบมะกรูดแม่อ้อยจะใส่ไปบางส่วนนะคะ ค่ะเขาจะได้สีสวยๆนะคะ อันนี้ใส่ไปก่อน ส่วนหอมแดง นี่ค่ะเอาแค่บุบๆนะคะ ส่วนมะเขือเทศเราก็จะหั่นแบบนี้นะคะ ใส่แต่งเพิ่มสีสันนะคะ ส่วนพริกเราก็หั่นประมาณนี้นะคะ พริกจินดา ต้มข่าไก่นี้รสชาติจะไม่จัดจ้านเหมือนต้มยำนะคะ ฉะนั้นเราก็จะใส่แค่พริกจินดาแล้วไม่ต้องโขลกค่ะ แล้วก็พริกแห้งทอดค่ะ ของแม่อ้อยจะไม่ได้ใส่เห็ดนะคะวันนี้ แล้วก็ลืมไม่ได้ก็ต้องเป็นรากผักชีค่ะ นี่นะคะ เครื่องต้มข่าไก่เราก็เรียบร้อยละ ทีนี้ไก่ที่แม่อ้อยต้มไว้ ก็ประมาณสิบนาทีแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะค่ะ ความคาวของเขานะคะ เราต้องช้อนออก เนี่ยใช้ได้ละ แม่อ้อยจะตักไก่พักไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะมาเลือกเครื่องสมุนไพรออกนะคะ ส่วนน้ำตัวนี้แม่อ้อยก็จะกรองแล้วก็ใช้เป็นน้ำซุปต่อค่ะ เนี่ยเคล็ดลับที่ทำให้ไก่ไม่คาวนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มต้มกันเลยค่ะ แล้วก็จะใส่พวกตัวนี้ลงไปก่อนค่ะ มีหอมแดง รากผักชี ตะไคร้ ใบมะกรูดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ข่าอ่อนๆค่ะ โอเค เดี๋ยวรอหม้อเดือดนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะใส่กะทิลงไปครึ่งนึงก่อนนะคะ หอมหอม แล้วทีนี้เรามาเริ่มปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ก่อนอื่นแม่อ้อยใส่น้ำตาลลงไปก่อนค่ะ ไม่ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หนึ่งช้อน เกลืออีกหนึ่งช้อนชานะคะ ทำอาหารนี่ขาดเกลือไม่ได้เลยค่ะ เสร็จนะคะ แม่อ้อยตามด้วยส้มมะขามค่ะ ส้มมะขามห้าช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ สี่ช้อนค่ะ ทีนี้แม่อ้อยจะตามด้วยผงปรุงรสนะคะ หม้อใหญ่ก็หนึ่งช้อนชาค่ะ ทีนี้แม่อ้อยขอชิมรสชาติเบื้องต้นดูก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อร่อยค่ะ รสมันต้องออกละมุนละมุนนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยน้ำส้มมะขามแล้วก็เปรี้ยวใช้ได้แล้วค่ะ แต่ว่าแม่อ้อยจะเพิ่มความหอมด้วยน้ำมะนาวนะคะ หนึ่งลูกค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ไก่กันเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแม่อ้อยตามด้วยมะเขือเทศเลยค่ะ แล้วก็รอให้หม้อเดือดนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้เลยค่ะ โอเค หม้อเราก็เดือดแล้วค่ะ หอมมากเลยค่ะ เนี่ยข่าอ่อนๆนะคะ กินได้ทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ ทีนี้แม่อ้อยจะเติมกะทิที่เหลือนะคะ โอเค หม้อเราก็เดือดอีกรอบแล้วนะคะ ทีนี้ เสร็จสิ้นกระบวนการด้วยการโรยด้วยใบมะกรูดค่ะ พริกจินดานะคะ ผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ ก็ โรยด้วยพริกแห้งทอดนะคะ ทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ ทำกันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ